พ่อน้องภูน้องภูมิสวัสดีครับ มื้อนี้ครับฝนตกแห้งมื้อเช้านี่ครับ พากันมาหาไต่อึ่งเนาะไต่อึ่ง อาจจะมึงทีมงานเขาเจ้ามาเตรียมพร้อมครับตะเวนเด้ เริ่มตะเวนแล้วมีหนองมีหยังน้ำมันนี่ครับ ปูนตัวหนึงอยู่ไกลๆครับ คนหลายครับคนหลายมาหลายๆ เมืองโคกดอนเมืองสิหาไต่อึ่งครับ มันมีอะไรครับนี่ครับ ก่อนชมคลิปก็ขอฝากกดติดตามพ่อน้องภูน้องภูมิ เพื่อเป็นกำลังแรงใจเพื่อจะได้สร้างคลิปใหม่ๆเนาะครับเนาะ เดี๋ยวทะเลาะรุ่นตอนแรกนะครับ เป็นไงครับ บรรยากาศฟังเสียงเมืองตอนเริ่มสิค่ำแล้วนะครับเนี่ย เริ่มสิค่ำแล้วเห็นเกิ้งแล้วครับนั่นครับ เห็นเกิ้งแล้ว ครับ เห็นเกิ้งแล้ว โอ้เกิ้ง ฟังเสียงครับเมืองฟังเสียง ตัวค่ำมาเพิ่งค่ำนะครับเนี่ย ฟังเสียงเมืองรอบเดึกสิเป็นยังไงครับยังทำเมืองกันครับ ว่าสิบ่ทายให้เมืองดอกตอน ต้องหัวค่ำสิว่าอยู่ถ่ายตอน ย่างหาไต่เลย มันอดใจว่าเลยครับมึงฟังเสียงครับ ฟังเสียงเอา พวกมีหอดเสียงกบ อยู่รอภูนะครับนะ เทิงขึ้นไปไหนมันภูครับปีนภูเลย เป็นภูเวียงเนาะเป็นภูเวียงครับนั่น ฟังเสียงเอาครับ นั่นเห็นฝนตกตั้งเมื่อคืนนี่ครับเมื่อฝนตกตั้งเมื่อคืนนี่โอ้จอยแจ๊ะหน่อยๆครับ นี่ครับทีมงานเพิ่นเริ่มย่างหาแล้วครับย่างออกมา ทั้งหนึ่งก็อยู่เข้าไปทางในผมตรงนี้ครับ ทั้งพี่ก็ นั่นผู้หนึ่งครับผู้หนึ่งก็ ย่างอยู่นั่นครับ ผู้นะครับอีกสองสามคนหนึ่งอยู่คนครับไกลๆ เอาเถอะมึงรอบค่ำแล้วครับ เถอะมึงรอบค่ำ ครับเริ่มหัวค่ำแล้วครับเห็นแล้วครับนี่ตัวนึง นี่ครับ เพิ่นคือมาอยู่อย่างสี่เนาะเนาะ อึ๊บ โอ้แก่นขอละยังเมาวะเหรอหมอนี่ สงสัยจะเป็นยังเมา ขอเก็บกันครับ แล้วครับ พอแล้วครับ โอ้ พอมองมันแล้วครับแบบนี้ มีหมองแล้วมีหมองแล้วแบบนี้ นี่ครับตัวนึง มันได้ยินซี่มาจับมือนี่ตัวนึง นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง โอ้ นี่ครับตัวนึง โอ้ยพุ่งออกมา ใส่ถุงเลยครับ สามสี่ตัวมองเดียวกันครับโอ้ยใส่ได้แล้วครับ มานี่ นี่ปะ เฮ้ย มันได้จังซี่ได้ไหม ได้จังมาตรฐาน ใส่ถุงกันครับ ตอนนี้นะ อุ้ย นะครับ เห็นแล้วครับ จับทีละภาพสองสิมันก็มาตรฐานแล้วนี่เนาะ จับทีละภาพสองใช่ไหม โอ้ ไปเร็วเร็ว อึ๊บ มาตรฐาน จับสอง เป็นอึ่ง อึ่งยางเนาะครับเนาะ อึ่งยาง โอ้ย ลมเป็นลม ปลูกมันใหม่ กำลังปลูกมันครับ นะ ขอเก็บมันครับ ไปแล้วครับ โอ้ เสร็จแล้ว นี่ครับ ตาหนึ่ง เห็นอีกตาหนึ่งแล้ว โอ้ ที่จริงอึ่งหลายอยู่แล้วครับ คนก็หลายหลาย หลายคักหลายเนี่ย นี่ครับ ตัวนี้ แอบๆ ยุ่งที่ละครับนี่ ดู ทั้งจริงมีอีกบ่ ว่าทั้งนี้เป็นสองตาอยู่ทางใดเนาะ เป็นสองตาพุ่นดิ โอ้นี่ โอ้นะครับ พ่ออีกแล้วครับ นะครับ เพ่งเล็งมาหม่องเดียวเลยครับ ปุ้ง นี่ครับ สองตัวล้วนๆ เลยครับ นี่ครับตัวนึง เงียบแอบๆ โอ้ นี่ครับอีกตัวนึง โอ้ แอบๆ อยู่ที่เนี่ย เดี๋ยวเจ๊ไป เอาขออนุญาตเก็บก่อนนะครับ มาอีกแล้วครับ อีกหนึ่งตา หนึ่งตา หนึ่งตา งั้นบ่เนี่ย โอ้ย วันบ่ผ่านเลยแหละ งั้นละครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้ย แอบมันแอบ โอ้ อีกตัวหนึ่ง โอ้ นี่ทีละสองตัวที่แม่ใช่ได้ มีอีกวะ โอ้ หมุน หมุน หมุนออกแล้ว โอ้ย อ่ะ ขออนุญาตเก็บกันครับ สรุปผลงานครับ แต่ละคน นี่ครับ โอ้ อันนี้เป็นของผมเองครับ นี่ประมาณนี้แหละครับ
นำหมอนำหมอ ผมหนีแม่ลงหนอง
อันนี้ของพรานตู้เหรอครับเนี่ย ตัวนั้นของพ่อตาคำดีครับ
คือซ้ำมันนี่มันใช่วัน
แต่คนจะได้ผู้ละตุ่มอยู่หรอครับ
ตู้นะ ตู้
ไม่มีแล้วเปอร์เซ็นต์
นะครับ
กำลังถ่ายคลิป ถ่ายคลิป ถ่ายคลิป
เห็นบ่ เห็นบ่
เห็น เห็นว่าเดี๋ยวนี้
อันนี้คือแนวแก้เมียนะครับเด้อ แนวแก้เมียอันนี้ครับ สรุปผลงานกันในสั้นครับ เอามาคลิปนี้ก็ขอฝากกดติดตามพ่อน้องภู น้องภูมินะครับเนาะ ขอสวัสดีครับ